ว้าว
Ladies and gentlemen, start.
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพจน์มาทำอะไร ครูพจน์มาทำนี่ไง วุ้นไมโลนะคะ จะสำเร็จหรือไม่ มาช่วยครูพจน์ทำเลยค่ะ ไปเลย ส่วนประกอบนะคะก็มีไมโลนะคะครูพจน์ใช้ 5 กล่องค่ะ แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ใช้ตาโทรศัพท์ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะละลายผงวุ้นก่อนนะคะ ใช้วุ้น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ทิ้งเอาไว้ 20 นาทีค่ะ ช่วงรอวุ้นเราก็มาเตรียมนมกันดีกว่าค่ะ เยอะจัง โอเค เราจะเอากล่องไมโลนะคะ มาตัด เอาไว้ใส่วุ้นของเรานะคะ ก็ตัดให้เป็นแบบนี้เนาะ นี่นะ นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอาวุ้นลงไปในหม้อดีกว่าค่ะ เอานมของเราตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็เอาวุ้นนะคะ ที่เราพักไว้ 20 นาทีนะคะ มาใส่ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จน วุ้นละลายนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นวุ้นไมโลหรือเปล่าค่ะ คนไปจนกว่าวุ้นนั้นไม่เป็นเม็ดนะคะ คือละลายหมด นี่ก็เอาขึ้นมาพักเอาไว้นะคะ ให้ อุ่นๆก่อนนะคะ แล้วค่อยตักใส่ กล่องไมโลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่กล่องกันนะคะ ก่อนที่วุ้นจะเซ็ตตัวแข็งนะคะ เราเอาไปแช่เย็นค่ะ รอติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นวุ้นหรือไม่นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นวุ้นไมโลหรือเปล่านะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นอันนี้นะคะเราก็ทำให้มัน ออกง่ายๆนะ บีบไปบีบมาให้มันเป็นช่องเนาะ นี่เห็นไหม ตื่นเต้นนะคะ มาลุ้นกันเลย ว้าว ว้าว สวยงาม ยังไม่หมดขั้นตอนค่ะ เราจะทำเป็นขนมหวาน นี่ เพราะว่าไมโลมันไม่ค่อยหวานนะคะ แล้วก็โรยด้วย ผงโกโก้ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ อุ้ย นมหายหมดเลย โอเคประมาณนี้ เอานมราดข้างบนอีกทีสิ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำสำเร็จนะคะท่านผู้ชม อร่อยค่ะ ลองไปทำกินดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องครูพจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ
And I know.